ป้าพี่น้องเมือเถาะ หนาวมือจ้ะ มือแข็งหมดละจ้ะนี่ มันหนาวจ้ะ อุณหภูมิลบ 20 เว้าผิดขอโทษจ้ะ อุณหภูมิลบ 11 จ้ะตอนนี้ พี่น้องเบิ่งฝั่งทางพุ้นเด้อ พี่น้องจ้า อันนี้ทางทิศเหนือเด้อจ้ะ ป้าดพี่น้อง คลิปนี้จะพาชมต้นคริสต์มาสนะเพื่อนนะ พี่น้องเบิ่งขอบทางเด้อ พี่น้องเบิ่งขอบทางสูงบ่สูง เบิ่งดู เออ ขอบทางทั้งสองข้างเด้อจ้ะ เออ เอาพี่น้อง มาเบิ่งจ้า สิพาเบิ่งซ่าๆ เด้อจ้าเด้อ พี่น้องจ้า มาดูใกล้ๆ นะจ้าเพื่อนจ้า พี่น้องจ้า มาเบิ่งใกล้ๆ จ้า ปื๊ดพี่น้อง ขึ้นบ่ได้เด้อนี่ เจ้าออกมาบ่ได้เลย เจ้าแช่แข็งเลยล่ะ ป๊าดพี่น้อง เอ้ย สมางามคักแท้ เออ สิเอาให้เบิ่งซ่าๆ เด้อจ้ะ ป๊าดพี่น้อง แสงมาทางนี้ เอา ย่างหนีแสง แสงปัดแลนำก้น เบิ่งติล่ะ เอ้ย สมางามคักแท้ ป๊าดพี่น้องเอ้ย เอ้ย มาเบิ่ง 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 ป๊าดพี่น้อง ให้ฮ้องเนี่ยถอนเฮือ วู้ฮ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 ู้ งาม งามงามงามพี่น้อง ป๊าดพี่น้องจ้าพี่น้อง มาเบิ่งนำกันจ้า นี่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  บ่ไปไสดอก อยู่นี่ละ อยู่หม่องนี่ละ มาเด้อ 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 มาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ คลิปนี้สิพาเบิ่งต้นคริสต์มาสเด้อจ้ะเด้อ นี่เขาเอิ้นต้นคริสต์มาส อันบ้านตาเฮาก็ว่าต้นสนเนาะจ้ะเนาะ ป๊าดพี่น้อง <laughs> เบิ่งต้นนี่ เบิ่งต้นนี้ เบิ่งต้นนี่ ใบบ่คือหมู่ ใบสอยๆ เห็นบ่นั่นนะ เออ อันตัวใดมันใบหนาเนาะ มันกะหิมะกะเกาะหนาจ้ะ เห็นบ่ มันต่างกันเด้อค่ะ นี่ นี่ต้นนี่ หิมะเกาะเต็ม แล้วมาเบิ่งต้นนี่เด้อค่ะเด้อ หิมะเกาะน้อยๆ จ้ะ ก็อาจสิเบิ่งบ่ชัดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าของจริงมันเบิ่งชัดจ้ะ ป๊าด พุ้นปลายเขาเด้อจ้ะเด้อ เออ มา มา มาจ้ะ ป๊าดพี่น้อง ข่อยตื่นเต้นแหม เอ้ย ข่อยคึดฮอดหมู่เจ้า ข่อยซะมาคึดฮอดหมู่เจ้าแท้พี่น้อง ข่อยแท้มาคึดฮอดแท้ ข่อยเอาภาพงามมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ เออ ข่อยสิอยู่นี่ล่ะ ข่อยสิเก็บภาพบ่เซาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เออ มา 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 ปื๊ด 360 องศาดีไหม ดีดี 360 องศา มาดูเลย มาเบิ่งเลย มาเข้ามา ป๊าดพี่น้อย 360 องศาของความงาม จ้า มาเบิ่ง มาเบิ่ง เอ้ย มาเบิ่งต้นนี่ มาเบิ่งต้นนี่ อยู่ใกล้ถนนแน่เนี่ย คันขึ้นได้ข้าน้อยสิขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายนำต้นคริสต์มาสมาให้พี่น้องเบิ่ง ปาด พี่น้องเอ้ย ให้ข้อยฮ้องปาดโธ่เถาะ บัดนี้มาเบิ่งยอดสนเด้อค่ะเด้อ ลำต้นเพิ่นตรงตรงพี่น้อง แล้วเป็นหยังยอดเพิ่นจั่งงอจั่งซี้ฮะ มาเบิ่งนี่ นี่ยอดสนเด้อจ้ะเด้อ ปาดพี่น้อง ข้อยสิจับภาพให้เบิ่งเด้อ อย่าฟ้าวไปไสนี่ มาเบิ่งนำกันนี่ มาเบิ่งนำกัน นี่ออกคำสั่ง ปาดพี่น้อย ข้อยหยอกหมู่เจ้าซื่อๆดอก ข้อยหยอกซื่อๆ รักดอกจึงหยอกเล่น นะจ๊ะ นะจ๊ะ